สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวแอปเล่นเกมหาเงินเข้า True Money Wallet เป็นแอปมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นเกมนะครับผมนี่นะครับเป็นเกมประมาณนี้นะครับเก็บเหรียญคะแนนนะครับเหรียญคะแนนที่เราได้มาตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมเอามาแลกเปลี่ยนถอนเข้า True Money Wallet หน้านี้ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนะครับผมมันเป็นแอปมาใหม่เลยนะเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดกันก่อนนะครับขั้นตอนแรกนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับแอปสร้างรายได้เสริมนะครับผมโหลดได้ที่นี่เป็นลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้ามาในลิงก์แล้วนะครับก็สามารถกดดาวน์โหลดตอนนี้ได้เลยนะครับทุกคนหรือว่าดาวน์โหลดด้านล่างนะครับกดไปเลยนะครับมันจะพาเราเข้าไปนะครับผมที่ Google Play Store นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Google Play Store เลยนะครับผมไม่ใช่แอปหลอกลวงนะครับเพราะว่าสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับผมใน Google นั่นเองนะครับกดดาวน์โหลดแล้วก็กดเข้าไปเล่นได้นะ พอเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะให้เรานะครับผมทำการเข้าสู่ระบบก็เลือกเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผมมีทั้ง Facebook และ Google ตามที่ตัวเองสะดวกเลยนะ พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาแอปเล่นเกมนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับก็เป็นแอปเล่นเกมนะครับผมหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับจากการที่เราทำภารกิจหรือว่าเล่นเกมเก็บคะแนนต่างๆนะครับสำหรับการถอนนะครับก็จะมีคะแนนธนบัตรนะครับผมแล้วก็จะมีคะแนนเหรียญตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมถอนเข้า True Money ได้นะครับทุกคนเห็นไหมครับแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะแนะนำทุกคนนะครับให้ทุกคนมากดที่ตรงนี้นะครับคำว่า ID นะครับและเป็นรูป30กดเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถใส่ตัวเลขตามนี้ได้นะครับ 12864779 นี่นะครับทุกคนใส่ตามนี้นะครับเราจะได้อยู่ที่30ธนบัตรนะครับตรงนี้ได้เฉพาะคนที่ใส่และดาวน์โหลดมาใหม่เท่านั้นนะครับเป็นกิจกรรมนะครับผมของทางเขานั่นเองนะครับตรงนี้ผมแนะนำเลยนะครับหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วเราก็จะได้ธนบัตรนะครับสามารถนะครับผมเอามาถอนแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เช่นกันนะครับแล้วสำหรับแอปตัวนี้นะครับวิธีการเล่นเกมมากดเริ่มเกมตรงนี้นะครับทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับการเล่นเกมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับสามารถนะครับผมเลื่อนแบบนี้แล้วก็เก็บคะแนนเหรียญไปนะครับก็สำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่ก็ดีเลยนั่นเองนะครับ วิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราเล่นเสร็จจนผ่านด่านชนะแล้วเราก็จะได้เป็นคะแนนมาเห็นไหมครับทุกคนตรงนี้กดยืนยันเพื่อรับได้เลยนะครับ เห็นไหมครับทุกคนว่าเราจะได้มาแล้วนะครับผมตรงนี้เราก็สามารถนะครับผมเก็บสะสมเพื่อใช้ในการถอนได้นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นแอปมาใหม่ล่าสุดผมแนะนำให้ทุกคนมาทำเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีภารกิจต่างๆนะครับพวกด้านล่างตรงนี้กดเข้าไปดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับผมเล่นสะสมนะครับผมผ่านด่านนะครับเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นแบงค์คะแนนนะครับผมตรงนี้ไปนั่นเองนะครับเล่นผ่านจนระดับ5นะครับก็จะได้นะครับผม50คะแนนประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นงานรายวันนะครับตรงนี้กดเข้ามาดูได้นะครับตรงนี้งานประจำวันนะครับเราก็สามารถนะครับผมเข้ามาเล่นได้นะครับมันจะรีเซ็ตนะครับผมหลัง24ชั่วโมงประมาณนี้นะครับทุกคน ก็จะมีนะครับผมดูวิดีโอนะครับผมหรือผ่านระดับหรือว่าเวลาออนไลน์ตรงนี้นะครับก็สามารถมาทำได้นะครับผมตรงนี้ก็ใครที่นะครับผมชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่ก็ดีเลยนั่นเองนะครับเป็นแอปมาใหม่เลยนะแล้วนะครับผมก็จะมีงานโต้ตอบนะครับสำหรับงานโต้ตอบมากดที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะ กดเข้าไปนะครับมันจะมีนะครับผมพวกโฆษณาให้เรานะครับผมดูนะครับเราก็พยายามเปิดทิ้งไว้นะครับแต่ว่าไม่ต้องไปเล่นนะครับทุกคนก็ดูนะครับผมให้ตรงนี้มันเต็มหลอดดูนะครับถ้ามันเต็มหลอดเราก็จะได้คะแนนตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะ นี่เห็นไหมครับทุกคนว่ามันจะเพิ่มเรื่อยๆนะ เห็นไหมครับทุกคนถ้าเราทำภารกิจเสร็จเราก็จะได้เป็นคะแนนตรงนี้มาเราก็สามารถมาเก็บสะสมเห็นไหมครับมันก็จะอยู่ด้านบนเราก็สามารถใช้ในการถอนได้นะครับประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับแอปมาใหม่ในตอนนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับแล้วก็รีบมาทำได้เลยนะแต่สำหรับใครนะครับผมที่งงนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับแล้วถ้าผมเก็บสะสมครบเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการถอนแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน